มาจ้า
วันนี้พามาเที่ยวคาเฟ่เครื่องบินอีกแห่งหนึ่งค่ะ ชื่อ 747 cafe นะคะ อยู่แถวลาดกระบัง ใกล้ๆกรุงเทพนี้เอง มาถึงนะคะก็มาซื้อบัตรค่าเข้าก่อนเลยค่ะ ที่นี่นะคะสนนราคาค่าเข้าอยู่ที่คนละ 120 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็สำหรับเด็กที่มีความสูงไม่ถึง 120 เซนติเมตรเนี่ยเขาก็ให้ขึ้นฟรีนะคะอันนี้ซื้อบัตรแล้วเนี่ยราคาค่าบัตรเราใช้ไปจ่ายเป็นพวกค่าอาหารและเครื่องดื่มข้างบนได้ค่ะ
ไป
สำหรับที่นี่นะคะบัตรค่าเข้าเนี่ยกิ๊บเก๋มากเลยค่ะ ตัวบัตรเนี่ยเขาทำหน้าตาเป็น boarding pass นะคะ
ตั๋วเหมือนไหมไหนขอดูตั๋วเป็นยังไง
เหมือนของจริงมากๆ
โอ้ยเหมือน boarding pass จริงๆเลยเนี่ย
ได้ feel เหมือนได้มาขึ้นเครื่องบินจริงๆค่ะ เด็กๆก็ชอบมากเลย
ไหวไหม เอาถือตั๋วคนละใบ
ได้บัตรเรียบร้อยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ อันนี้นะคะเนื่องจากมันเป็นเครื่องใหญ่เนาะลำเบ้อเริ่มเลย
เอาไป
ทางขึ้นมันก็จะยิ่งใหญ่อลังการกว่าตัวที่เราไปชมมาที่ชลบุรีนิดนึงค่ะอันนี้เป็นด้านล่างนะคะ ก็จะเห็นว่ามีมุมถ่ายรูปนะคะ ค่อนข้างเยอะทีเดียว อันนี้เขาสามารถเปิดให้เราปีนขึ้นไปถ่ายรูปบนปีกเครื่องบินได้ด้วยค่ะ
ไปเลย
เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะ
ไหนเอาตั้นขึ้นไปเลยลูก
สำหรับทางขึ้นทางเดินเนี่ยก็ทำไว้ค่อนข้างปลอดภัยมากๆเลยนะคะ
ถึงแล
มีราว้กันตกสำหรับเด็กๆได้ด้วยเนาะ
ว บัตรเก็บไว้เป็นส่วนลด
แล้วก็อันนี้เขาก็จะบอกว่า
มานี้ได้นะ
บัตรโดยสารอย่าทิ้งนะ เราเก็บไปจ่ายเป็นค่าเครื่องดื่ม แล้วก็สามารถเอาไปเป็นส่วนลดร้านอาหารด้านล่างได้ด้วยค่ะ
ใช่ประตูแบบว่ามันไม่มีโพรง
อันนี้เราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ
ใช่อ่ะเดินไปลูก
โอ้โห เข้ามาแล้วนะคะ ด้านในเย็นฉ่ำผิดคาดมากเลย ด้านนอกคือร้อนเกรียมมาก เราก็จะเห็นว่ามีบันไดขึ้นไปชั้น2นะคะ เราก็ขึ้นไปชมด้านบนกันก่อนเลยค่ะ ขึ้นมาก็จะเจอห้องนักบินอยู่ด้านหน้าตัวเครื่องแบบนี้นะคะ เขาก็จะตั้งเจลแอลกอฮอล์ไว้เนาะ สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปลองขับดูเนี่ยก็ล้างมือก่อน ให้เวลาครอบครัวละ 5 นาทีนะคะในกรณีที่คนเยอะเนี่ยจะได้แบ่งๆกันใช้เนาะแบ่งๆกันชมแล้วก็
อุ้ย แล้วเราไม่มีเอาไททันไปนั่ง
พยายามรักษาระยะห่างมี Social Distancing กันด้วย
เนาะเนี่ยดันให้น้องเข้าไปนั่งก่อนลูก อ่ะไททันเข้าไปนั่งไหมลองขับดู
เด็กๆก็ตื่นเต้นค่ะสนุกสนานกับคันบังคับมากเนาะ
อ่ะไททันเข้าไป
ชอบกันมากๆเลย
อ๋อเหรอ
อันนี้เราก็มากันในวันธรรมดานะคะ ก็โชคดีค่ะที่ไม่ค่อยมีคนค่ะ ก็ได้ใช้เวลาถ่ายรูปนะคะ ให้เด็กๆได้สำรวจห้องนักบินกันอย่างสนุกสนานค่ะ สนุกสนานกันพอสมควรนะคะ ก็ได้เวลาต้องเดินลงไปที่คาเฟ่ด้านล่างแล้วค่ะ ระหว่างที่เดินเนี่ยเราก็ผ่านจุดที่สามารถถ่ายรูปมุมเก๋ๆมากมายเนาะ ก็แวะเก็บภาพเป็นระยะระยะค่ะ เดินลงมาถึงคาเฟ่ด้านล่างเนี่ย ก็จะพบว่าคาเฟ่ที่เนี่ย ตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ มีขนมแล้วก็เครื่องดื่มให้เลือกค่อนข้างเยอะทีเดียว อันนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวสั่งเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้ว เราจะไปหามุมถ่ายรูปเก๋ๆกันค่ะ สำหรับคอกาแฟก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็มีเครื่องทำกาแฟค่ะ แบบจริงจังเลยเนาะ ใครที่ชอบทานกาแฟเนี่ยก็สามารถมาลองกันได้ค่ะ ระหว่างรอเครื่องดื่มเนี่ยเราก็เดินสำรวจรอบๆนะคะ เดินมาที่ท้ายเครื่องค่ะ ตรงนี้เนี่ย ดูร่องรอยแล้วเนี่ยน่าจะเป็นบริเวณที่แบบอีกหน่อยอาจจะมีนักดนตรีมาเล่นเนาะ ถ้าเขาปลดล็อกเมื่อไหร่เนี่ย เพราะเป็นเหมือนเวทีย่อมๆอยู่ด้านหลังค่ะ มุมถ่ายรูปเยอะมากๆค่ะสำหรับเจ้า 747 cafe ลำนี้นะคะ ได้รับเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วเราก็เดินถ่ายรูปกันต่อค่ะ จะเห็นได้ว่าด้านในเนี่ยเขาจัดแสงจัดสีจัดมุมเนี่ย
นี่มันจะร้อนนะเฮีย ตอนนี้จะร้อน
สำหรับถ่ายรูปออกมาได้อลังการมากๆเลยนะคะ
เขาทำเหมือนเป็นใบพัดปะ
ถ่ายออกมาเนี่ยสดใสสวยงามแทบทุกรูปเลยค่ะ
ใช่ไหมป๊าป๊า
สำหรับใครที่ดูแล้ว plan จะมาเนี่ยนะคะ ก็แนะนำให้มาวันธรรมดาค่ะ คือสะดวกแล้วก็คนไม่เยอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องต่อคิวถ่ายรูปนานเลยค่ะ อันนี้ถ่ายรูปด้านในกันพอสมควรแล้วก็เดินออกไปดูด้านนอกบ้างนะคะ
ก็ห้องนักบินไงอ่ะไป
เห็นคนเดินถือกล้องเนี่ยเขาเดินกันไปที่ไหนเราก็ตามเขาไปค่ะ
เอาไปแล้วลูกมาไปก่อนนะป้า
อันนี้รอคนซาแล้วค่อยออกไปนะคะ ก็จะมีเพียงเราค่ะ
ขึ้นไปเลยไปลูก
อันนี้จะเป็นบริเวณปีกเครื่องบินนะคะ เขาก็ทำเป็นบริเวณให้ถ่ายรูปนะคะ มีรั้วกันตกปลอดภัยมากๆเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นวิวพาโนรามาเลย นี่มองไปได้รอบเนาะ 180 องศาเลยทีเดียว ก็จะเห็นหางเครื่องบิน ปีกเครื่องบิน แล้วก็มีบึงน้ำด้านหลัง จริงๆอ่ะลมมันก็ชิลๆอยู่นะ แต่ว่าคือแดดอ่ะร้อนเปรี้ยงมากค่ะ เดินตามประชากรที่เขาถือกล้องไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเจออีกหนึ่งสปอตค่ะ ที่เขาแนะนำมาเนาะว่าตรงนี้ถ่ายรูปสวยมากค่ะ ก็เดินขึ้นบันไดมาค่ะ เพื่อถ่ายรูปกับเจ้าสิ่งนี้นะคะ เขาเรียกว่าไอพ่นใช่ไหมเนี่ย เขาก็คือเอาใบพัดด้านในออกเนาะ แล้วก็ให้เราขึ้นไปยืนถ่ายรูปกันค่ะ อันนี้เด็กๆก็เดินขึ้นมาระวังศีรษะนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่า
ไหนเฮีย เฮียค่อยๆเดินนะลูกระวังหกนี่
หัวอาจจะโขกได้ ค่ะก็เดินไปเขาว่าถ่ายสวยก็มาถ่ายกันค่ะ
เออ โอ้ยเท่จังเลยอ่ะ อ๋อ ข้างในมันเป็นท่อแบบนี้นี่เอง ดูข้างบน เห็นเปล่ามันเป็นท่อ เขาถอดใบพัดออก อ่ะเจะแอนเดินเดินเข้าไปลูก
อยากได้รูปสวยต้องฝ่าฟันกันนิดนึงค่ะ
เออแล้วก็ยืน
ก็ปีนกระดึบกระดึบขึ้นมานะคะ
ป๊าป๊าอยู่ข้างล่าง
อันนี้สำหรับคนที่มีเด็กก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือแบบ ถ้าพุ่งออกไปด้านหน้าเนี่ยคือร่วงเลยนะคะ ร่วงลงมาด้านล่างเลยทีเดียว โดยรวมๆก็ถือว่าสนุกมากๆค่ะสำหรับ one day trip ใกล้กรุงเทพแบบนี้